วันนี้ในอดีต ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา วันนี้เป็นวันที่เขมรแดง ภายใต้การนำของโพลพตเข้ายึดครองกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของยุคการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ในกัมพูชา ส่งผลให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และการเสียชีวิตของประชาชนกัมพูชาหลายล้านคนในช่วงปีต่อมา สนใจเหตุการณ์นี้ต้องหาภาพยนตร์เรื่อง The Killing Field สร้างในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ มาดูกันนะครับ แล้วจะรู้ว่าทุ่งสังหารมันโหดเหี้ยมขนาดไหน สามสิบเก้า ปีที่ผ่านมา การเปิดตัวอัลบั้ม True Blue ของ Madonna ถือเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเธอ และได้รับความนิยมทั่วโลกในยุค แปดสิบ เพลงที่เด่นที่สุดในอัลบั้มนี้ก็คือเพลง La Isla Bonita ยี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา เอเลน ดีเจเนริส นักแสดงและพิธีกรชื่อดัง เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเธอเป็นเลสเบี้ยน ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญในการเปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศในวงการบันเทิง ชอบวันนี้ในอดีต กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ